อันนี้ รอบๆโบสถ์ก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ อยู่รอบๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองของลานาก้าไซปรัสนะคะ ซึ่งจะเป็นโบสถ์ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ like a the best the old
Oh, the oldest church in the whole of Cyprus.
เก่า เออเขาบอกว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในไซปรัส คุณให้คุณดูคิวว่าตอนนี้คิว ให้ดูคิว ยาวไปถึงนู่น คิวที่จะเข้าโบสถ์นะคะ ซึ่งวันนี้วันนี้วันที่สิบสองใช่ไหม เขาจะเป็นเทศกาลของอีสเตอร์ เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะมีการเดินแห่ เทียน
Go through the queue and stand and take a nice
for ไว้อาลัยเปียคนสิ้นพระชนม์นะคะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าโบสถ์อันนี้เขารอเข้าข้างใน แต่เดี๋ยวเรามาวันวันจันทร์ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเข้าข้างในวันจันทร์ รอคิวแบบนี้คงไม่ไหวอะ่ะ อ่า อยู่ใกล้ๆโรงแรมเองนะคะ โรงแรมที่ที่นี่เราจองได้สามคืน เพราะว่ามันเต็มช่วงนี้เป็น high season คนเยอะมากโอ้โหข้างในคนเยอะมาก เดี๋ยวรอ มาวันจันทร์ดีกว่า คุณผู้หญิง ขอสัมผัสข้างนอกก็ยังดี สวัสดีค่ะ ไปกับหญิงรอบนี้นะคะ จะพาไปตะลุยไซปรัสใต้กันค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็น อี พี สาม แล้วเนาะ อี พี หนึ่ง จะเป็นเรื่องของการใช้วีซ่าเชงเก้นเข้าไซปรัสใต้ อี พี สอง เป็นการเดินทางระหว่างไซปรัสเหนือไปใต้ใต้มาเหนือเนาะ อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ ซึ่งใกล้ๆที่พักที่หญิงพักในเมืองแล้วนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ ที่สุดในลานาคานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่วงวันขอบคุณพระเจ้า อันนี้เป็นวันเสาร์นะ วันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันวันไหนวันอาทิตย์ใช่ไหม ก็มาที่ที่นี่เนี่ย อันนี้เห็นคนเยอะๆเนี่ยเขารอคิวเพื่อจะเข้าโบสถ์นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาตะลุย รอบๆโบสถ์รอบๆที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ถึงแม้ว่าร้านค้าจะปิดบ้างนะในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ เดี๋ยวเราไปลุยรอบๆกันค่ะ มาเจอเหมือนตลาด เขาเรียกอะไรนะ คือขายของขายของที่ระลึกแหละตลาดในอาคารนะคะ เนี่ยไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกัน ก็จะมีทั้งของที่ระลึกแล้วก็ ผักผลไม้นะคะ อย่างนี้เลย อือฮะ ร้าน ดูซิว่าอันนี้เท่าไหร่ อืม สี่ยูโร อันนี้หนึ่ง หนึ่งจุดแปดยูโร ตอนนี้หนึ่งยูโรน่าจะ สามจุดแปดบาทไหมคะ ไม่แน่ใจ ครั้งก่อนก็ได้พวงกุญแจไปสองอัน อือฮึ ที่นี่เขาขึ้นชื่อถั่วอยู่นะคะ นี่ไงขนม เมื่อเราเดินออกมาจากตลาดนะคะเนี่ยจะเป็นตึกนะคะข้างๆเนี่ยคือตลาดที่เดินเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็เดินออกมาจะเจอร้านอาหารอันนี้ร้านนี้แนะนำจริงๆเพราะว่าวันนี้นะคะหญิงไปทั้งหมดน่าจะไปติดกันสามวันเลยนะอาจจะไม่ติดกันแต่ว่าคือไปสามรอบนะคะร้านเนี้ยเราไปเจอวันที่ลูกค้าเต็มลูกค้าเยอะนี่คือคุณต้องรอคิวข้างนอกนะคะอันนี้ ขึ้นชื่อต้องบอกว่าที่นี่นะคะที่ไซปรัสเนี่ยคือคาบับหรือว่า ประเภทปิ้งย่างเนาะแล้วแบบโอ้เชฟที่นี่น่ารักมากเรียกให้เราไปถ่ายข้างในได้เลยนะคะแบบ ร้อนๆอย่างนี้เลยนะคะ อาหารก็แล้วแต่คุณจะสั่งเลือกได้เลยนะคะอันนี้ ชื่อร้านทากิจไม่แน่ใจหญิงเรียกถูกป่ะนะ ทากิจคาบับเฮาส์ อันนี้น่าจะเป็นวันที่สามแล้วมั้งที่ที่มาซึ่งตอนที่มารอบนี้นะคะก็คือคนคนน้อยอาจจะมาช่วงที่ คนยังไม่มานะคะเพราะบางวันนี้คือต้องจองโต๊ะนะถ้าไม่จองก็คือไม่ได้อาหารที่นี่นะคะถ้าเราสั่งปุ๊บเนี่ย เขาจะมีเขาเรียกออเดิร์ฟอาหารเล็กน้ำย่อยมาให้เราก่อนนะคะอันนี้คือ เขาเรียกว่าเราไม่ได้สั่งนะคือเราสั่งอาหารเป็น à la carte คือเป็นจานกันแล้วอันนี้คือเขาให้ฟรีนะคะมากินก็จะเป็นพวกผักดองมีชีส ประมาณนี้พริกอย่างเห็นอย่างเงี้ยคือเผ็ดนะคะเคยลองลองแล้วอ่าฮะแล้วก็สลัดสลัดนี่คือ ปกติเขาจะมีมาให้เล็กๆนะคะมันไม่ได้เยอะอันนี้เราสั่งเองต่างหากส่วนนี้น้ำส้มสั่งแบบอร่อยมากน้ำส้มสดมากนะคะอันนี้แฟนเขาสั่งเป็นเหมือน น่าจะเป็น ตับ แกะหรือเปล่าหญิงไม่แน่ใจนะคะหญิงสั่งเป็นปลามานะคะ อร่อยมากอ่ะคือคืออาหารที่เนี่ยสดนะคะปลานี่คือสดอาหารซีฟู้ดเขาสดมากนะคะมาแบบจานเป้งๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยอันนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วก็พอจากร้านอาหารเนี่ยติดกันแค่เดินแบบ ติดกันเลยเดินเข้าไป ในซอยก็จะเจอแบบสถานที่แบบนี้คือเดินเข้ามางงนิดนึงเพราะว่า เออเราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนี้นะคะก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งซึ่งใกล้ๆกับ โรงแรมแล้วก็ใกล้ๆโบสถ์นะคะ ลานากาหรือลานาคาแล้วแต่คนจะเรียกนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ หญิงไปที่นู่นหญิงเห็นเขาใช้เป็น เค เอ บางบางที่ใช้ เค เอ แต่ว่าเราจะใช้ ซี เอ นะคะ เรียกลานาคาหรือลานากาก็ได้ เป็นประเทศ เป็นเมืองไม่ใช่ประเทศสิ เป็นเมืองอันดับสามที่ใหญ่อันดับสามของประเทศไซปรัสนะคะ ตั้งอยู่บน ชายฝั่งนะคะ ทางใต้ของเกาะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีการค้าที่ใหญ่เป็นอันดับสองของเกาะของเกาะ และเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาตินะคะ ลานากา สนามบินที่ใหญ่ เวลาเราไปไซปรัสใต้เนี่ย ถ้าเราบินเนี่ย เราก็บินมาลงที่ลานากานี่แหละ ตอนที่หญิงเดินรอบๆนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นใกล้ๆโบสถ์เลย โบสถ์เมื่อกี้นะคะ ชื่อโบสถ์เซนต์ลาซารัสนะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ที่เชื่อว่าเป็นที่เก็บรักษาศพของนักบุญลาซารัสนะคะ ซึ่งตอนเย็นเขาจะมีพิธีใช่ไหม อย่างที่บอกเดี๋ยวจะโชว์พิธี เพราะว่าไปทันพิธีเขาเหมือนกันนะคะ ก็คือพิธีเขาจะเริ่มประมาณทุ่มครึ่งนะ อันนี้บริเวณรอบๆเดินแบบทะลุนะคะ ช่วงหญิงไปจะเป็นช่วงอีสเตอร์วันขอบคุณพระเจ้า ก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะ แต่แค่ร้านค้าเขาจะไม่เปิดนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยร้านค้าเนี่ยเขาจะเปิดช่วงเย็นประมาณสัก ห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ เป็นผับเป็นบาร์ เขา เขายังเปิดอยู่บ้าง ไม่ ไม่ แต่ว่า เขาเรียกว่าไง อาจจะไม่ได้เปิดทุกร้านนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นทะเล เดินออกมาก็เจอทะเลเลยชายหาดนะคะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีสะพานไม้นะคะ สามารถที่จะเดินออกไปถ่ายรูปแล้วก็ ชมวิวที่นี่ได้นะคะใกล้กัน ใกล้กันเลย ไม่ ไม่ห่างกันมากนะคะ ก็จะมีป้อมลานากานะคะ เป็นป้อมปราการเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมทะเลนะคะ ซึ่งป้อมนี้นะคะ จะมีเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าตั๋วเข้าไปชมเนี่ยอยู่ที่ สองเหรียญห้าสิบ นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ป้อมไม่ได้ใหญ่มาก พอดีว่าอันนี้วันที่ไปเหมือนจะมีเด็กๆกำลัง เต้น <laughs> น่ารักค่ะ กำลังทำเหมือนเหมือนทำคอนเทนต์อยู่นะคะ ถ่ายวิดีโอ มีเซฮาย คนที่นี่น่ารักนะคะ คนที่นี่น่ารัก แล้วก็เป็นกันเองนะคะ อันนี้ไม่ไกลจากจากโรงแรมแล้วก็โบสถ์นะคะ เดินออกมาก็ก็เจอได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่ติดกับป้อมเนี่ย อันนี้จะเป็นป้อมปราการและป้อมปราการลานากา หญิงก็จะเดินรอบนอกนะคะ รอบๆนอกติด ชายหาดติดริมทะเล สำหรับใครที่อยากจะไปไซปรัสนะคะ ไซปรัสก็จะสองเมืองใช่ไหมไซปรัสเหนือกับไซปรัสใต้นะคะสำหรับไซปรัสเหนือคือเราไม่ต้องขอ วีซ่าแต่ว่าสามารถอยู่ได้คือถ้าเราอยู่ สามสิบ วันไม่เกิน สามสิบ วันไม่ต้องขอวีซ่านะคะแล้วก็แต่ว่าส่วนไซปรัสใต้ คุณจะต้องขอวีซ่า แต่ถ้าคุณมีวีซ่าเชงเก้นนะคะที่เคยที่เคยใช้มาแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้วีซ่าเชงเก้นเนี่ยเข้าประเทศไซปรัสใต้ได้นะซึ่งวีซ่าจะต้องยังไม่หมดอายุด้วยนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศไซปรัสใต้
Hurry up <laughs> อันนี้มาจากโรงแรมนะคะ อันนี้ทุ่มประมาณทุ่มเขากำลังจะเริ่มพิธีกันละ นี่ อันนี้ข้างในโบสถ์ เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวเรา สังเกตว่าว่าไม่เจอใครยกกล้องถ่ายรูปเลย เพราะนั้นเดี๋ยวหญิงขอ อยู่ด้านข้างนะคะ รอ ขออนุญาต ขอดูพิธีเขาหน่อย อยากเห็น รอนะคะ ตอนนี้ข้างในน่าจะเสร็จพิธีจากข้างในแล้ว อันนี้จะเป็นด้านนอก จะเป็นจุดตั้งขบวน อันนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ประมาณสัก อันนี้สิบหกองศา ทุ่มเท่าไหร่แล้วเนี่ย สักครู่นะอ๋อทุ่มยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว ปกติแล้วเขาบอกทุ่มครึ่งนะคะ เขาบอกทุ่มครึ่ง
เนื่องจากช่วงทุ่มครึ่งนะคะ เขาจะมีพิธีแห่หญิงก็เลยแบบโอ้โหวิ่งตะเลือตะเหลือกเลยนะคะ จากที่พักเนาะก็ช่วงกลางวันพาชมรอบๆแล้ว ก็ไปพักที่โรงแรมแล้วก็ออกมาอีกทีก็คือทุ่ม นิดๆนะคะ ทุ่มสิบกว่านาทีก็ไปเจอพิธีเขาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่เห็นเขาจริงๆก็น่าจะถ่ายได้แหละ แล้วคนเยอะมากคือเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ อันนี้คือแอบเข้ามาตอนที่เขา ไปแห่ขบวนกัน นึกออกไหมคะ ตอนที่เขาไปแห่แล้วก็คนก็จะติดตามขบวนแห่ ซึ่งเขาจะเดินรอบเมืองนะคะ อันนี้ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเนาะ เมื่อกี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง อันนี้จะเป็นวันจันทร์นะ วันถัดมาพอดีว่าหญิงก็ยัง คือเดินอยู่แถวนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ ก็มาเจอบรรยากาศหลังจากวันอีสเตอร์ อ่า ก็จะเจอเขาแห่ อันนี้จะเป็นช่วง ช่วงเช้า ไม่ ไม่ ไม่เช้ามากนะคะ สายๆ ก็จะมาเจอเป็นพิธีแบบนี้อีกนะคะ ก็ได้วิดีโอมาฝากนะคะ ก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพิธีเขาเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่นับถือศาสนาคริสต์อาจ อาจจะรู้นะคะ แต่หญิงก็ไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองที่ได้ไปเจอพิธีกรรมแบบนี้นะคะ ซึ่งในชีวิตหญิงก็ไม่เคยเจอนะ เอาจริงๆแล้วหญิงก็ไม่เคยเจอนะคะ ก็จะเจออันนี้คือคนที่เขามา อาจจะมาทำบุญหรือมาโบสถ์ อ่า อันนี้จะเป็นโบสถ์ในช่วงกลางวันแล้ว เดี๋ยวหญิงก็ทิ้งท้ายนะคะ บรรยากาศของโบสถ์ภายในนะคะ ช่วงกลางวัน ซึ่งหญิงก็เพิ่งรู้ว่าเขามีห้องใต้ดินด้วยนะคะ ถ้ายังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหญิงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะคลิปต่อไปจะเป็นการตะลุยไซปรัสเหนือนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์บรรยากาศที่ท่องเที่ยวไซปรัสเหนือนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Also fast jedes kleine Dorf hat so eine romanische Kirche.
Ja, ja, weil äh, hier ja Leute aus Rumänien.
Nee, nee, nicht Rumänisch. Romanisch.
Ah, romanische, Roma katholisch. Römisch-katholisch.
Das war im zehnten bis zwölften Jahrhundert. Also
Mhm.
Also Romanisch hat nichts mit Rumänisch zu tun.
Ja,
Und danach kamen die
Aber ausgenommen und geteilt.
Ja. Was?